ควักหัวใจออกมา เอาออกมาพิสูจน์
ปีศาจกวางขาวเดิมเป็นพาหนะของเทพซิ่วแซกง ได้รับปีศาจจิ้งจอกมาเป็นลูกบุญธรรม ต่อมาได้แฝงตัวมาเป็นปุโรหิตให้พระราชาแห่งอาณาจักรปีซิว ก่อนที่นางจิ้งจอกจะล่อลวงพระราชาจนล้มป่วย ปีศาจกวางเฒ่าจึงแนะนำให้เอาหัวใจเด็ก 1,111 คนมารักษา ครั้นคณะตี้เดินทางรอนแรมมาถึงก็พบเด็กน้อยจำนวนมากถูกขังอยู่ในกรงแขวนไว้หน้าบ้านเพื่อรอเวลาไปเชือด เมื่อพระถังซัมจั๋งทราบเรื่องราวก็บังเกิดความเวทนาเด็กๆพวกนี้ยิ่งนัก หงอคงจึงบันดาลให้ลมพัดหอบเอากรงที่บรรจุเด็กเหล่านั้นไปซ่อนไว้ในป่า พร้อมฝากฝังให้เหล่าเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเสื้อเมืองทรงเมืองช่วยดูแลเด็กๆไปก่อน ก่อนที่ทั้งคณะจะเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อประทับพาสปอร์ตผ่านเมือง ในขณะนั้นปีศาจกวางขาวเห็นพระถังซัมจั๋งจึงแสร้งพูดว่ากล่าวใส่ร้ายพระศากยมุนีต่างๆนานา ก่อนที่จะมีทหารมารายงานว่าบัดนี้เด็กๆทั้ง 1,111 คนกลับอันตรธานหายไปแล้ว นั่นทำให้ปีศาจกวางขาวเห็นสบโอกาสเป่าหูพระราชาว่าหากใช้หัวใจสีดำของพระถังซัมจั๋งอายุท่านก็จะยืนยาวไปอีกหมื่นปีทำให้พระราชาบังเกิดความยินดี จึงหน้าด้านขอหัวใจจากพระถังหงอคงเห็นเช่นนั้น จึงร่ายมนต์จำแลงตัวเองเป็นพระถังทำทียินดีมอบหัวใจถวายพระราชา ก่อนที่พระถังเก๊จะใช้มือแหวกหน้าอกให้ทุกคนในที่นั้นดูควักเอาหัวใจออกมาถึง 17 ดวง ปีศาจกวางขาวเห็นท่าไม่ดีก็รีบชิ่งหนีหงอคงกับโป๊ยไก่ก็เหาะตามโป๊ยไก่สามารถสังหารนางปีศาจจิ้งจอกได้ ขณะที่หงอคงจวนจะฆ่าปีศาจกวางขาวนั้นเทพซิ่วก็มาขอร้องชีวิตหงอคงจึงนำเด็กๆที่ซ่อนไว้ในป่ากลับมาคืนพ่อแม่ตามเดิม มาถึงในช่วงปริศนาธรรมในเรื่องกันครับ ปีศาจกวางขาวคือ มิจฉาอาชีโว ปีศาจจิ้งจอกคือความสุขของกิเลสที่จะฉุดชีวิต ส่วนหัวใจ 17 ดวงที่ควักออกมานั้นประกอบไปด้วย 1. หัวใจแดง 2. หัวใจขาว 3. หัวใจเหลือง 4. หัวใจความโลภ 5. หัวใจลาภยศ 6. หัวใจริษยา 7. หัวใจเล่ห์กล 8. หัวใจอยากชนะ 9. หัวใจทะเยอทะยาน 10. หัวใจหมิ่นประมาท 11. หัวใจเหี้ยมโหด 12. หัวใจดุร้ายเลวทราม 13. หัวใจกลัวเกรง 14. หัวใจมักน้อย 15. หัวใจมิจฉาทิฏฐิ 16. หัวใจซ่อนเร้น 17. หัวใจไม่ยุติธรรม แต่หัวใจสีดำไม่มี ซึ่งการที่พระถังร่างปลอมควักหัวใจนั้นเปรียบได้กับภิกษุผู้มีปัญญาเป็นพระจริงนั้นต้องไม่มีใจ คือใจที่ปราศจากทุกสิ่ง ใจที่ไร้ใจ ไร้กิเลส ไร้ทุกสิ่งนั่นเอง
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ whyร้าย EP นี้ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปหรือให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ